สวัสดีวันเสาร์ที่ 10 กันยานะคะ Modern Mu นะคะ วันนี้ Modern Mu กลับมาเพื่อที่จะมาคุยกันเรื่องของ พลังงานชี่นะคะ วันนี้นะคะจริงๆแล้ววันนี้มันเป็นวันพระไทยกับวันพระจีนนะคะร่วมกันแล้วก็คนปีขานกับคนปีวอกจะไม่ถูกกันก็พยายามหลีกเลี่ยงการโต้แย้งกันนะคะอยู่ร่วมกันด้วยสันติ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของพลังชี่กันค่ะ คือบนโลกเนี้ยมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราอาจจะมองไม่เห็นนะคะ เราจะอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่เราใช้ใจใช้ความรู้สึกในการสัมผัสหรือรับรู้ได้ของการดำรงอยู่ของทุกสรรพสิ่งที่มีชีวิตบนโลกนี้นะคะ และหนึ่งในพลังงานลึกลับนะคะที่มนุษย์เราได้พยายามที่จะค้นหาและไขว่คว้าเพื่อนำมาซึ่งพลังงานเนี้ยเอามาใช้ในการส่งเสริม การดำรงอยู่ของชีวิตของตัวเราให้มีความแข็งแรงมั่นคงและมีความสุข นั่นก็คือพลังชี่ค่ะพลังชี่ก็คือ QI นะคะซึ่งเราก็สามารถเปรียบพลังชี่เนี่ยได้เหมือนกับ Life Force หรือว่า Energy of Life ของเรานั่นเอง ทีเนี้ยบางที่บางตำราเขาก็เรียกว่าลมหายใจของมังกรนะคะหรือลมหายใจแห่งมังกร หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือลมหายใจของจักรวาลนั่นเองค่ะ สุดแล้วแต่นะคะที่มนุษย์จะเรียกกันน่ะ พลังชีเนี่ยเราถือว่าเป็น องค์ประกอบของพลังงานอย่างหนึ่ง ที่มันมีความสำคัญมากๆนะคะที่มีความสำคัญมากๆต่อการกำเนิดขึ้นของมนุษย์และจะยังคงอยู่ไปจนถึงการ แตกดับของสิ่งมีชีวิตทั้งหลายบนโลกนี้เลย แต่ว่าพลังชีเนี่ย มันไม่เคย สูญหายไปนะคะซึ่งมันก็เข้ากับกฎของควอนตัมกฎของพลังงานที่ว่าพลังงานไม่สูญหายไปจากโลกเพียงแต่พลังงานสามารถ ที่จะเปลี่ยนรูปแบบได้เท่านั้นเองค่ะ ทีนี้ เรามาดูกันว่าพลังชีเนี่ยเมื่อมันแบบ ถ่ายเทพลังงานของตัวเองไปไว้ในรูปแบบอื่นๆของทุกสรรพสิ่งรอบตัวเช่น ไปเป็นพลังงานลม ถามว่าพลังงานลม เอามาทำอะไรได้พลังงานลมพลังงานน้ำเราสามารถเปลี่ยนพลังงานลมพลังงานน้ำให้เป็นพลังงานไฟฟ้า นะคะทีนี้พลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนเป็นอะไรพลังงานไฟฟ้าสามารถเปลี่ยนเป็น พลังงานแสงสว่างได้ นะคะอันนี้เราน่าจะมองเห็นภาพกันนิดนึงเนาะทีนี้นะคะพลังชี่เนี่ย ถ้าเราจะมายกตัวอย่างกันให้เห็นภาพแบบชัดเจนยิ่งขึ้นเนี่ย มันก็คือทุกสรรพสิ่งของสิ่งแวดล้อมโดยรวมที่จะส่งผลกระทบและรองรับวิถีการดำเนินชีวิตของมนุษย์ทั้งร่างกายและจิตใจของมนุษย์นะคะ ในทางของเฝงชุยหรือฮวงจุ้ยเนี่ยเราเอาพลังงานพวกนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมให้เหมาะสมกับการสนับสนุนในการดำรงชีวิตของเราให้อยู่ด้วยความเข้มแข็งความสุข ความ smooth นะคะเช่น โอเคเรามีบ้านเนาะบ้านเราเป็นเมืองร้อน เราจะอยู่ในบ้านนั้นยังไงทำยังไงให้เราอยู่บ้านแล้วเรามีความสุขไม่เดือดร้อนไม่อะไรเช่น โอเคเราก็จะสร้างบ้านที่มีการถ่ายเทของพลังลม เมื่อเรามีพลังลมผ่านเข้ามาในบ้านคนที่อยู่บ้านเราก็จะ ร่มเย็นเป็นสุขมันคืออยู่เราไม่ร้อนนะคะก็คือเราก็จะอยู่บ้านทำให้ชีวิตในการดำเนินชีวิตของเราแต่ละประจำวันในการอยู่บ้านเนี่ย มันไม่ได้ลำบากจนเกินไปนะคะซึ่งสมัยนี้เราก็จะมีการนำเอาพลังงานโซลาร์เซลล์มาติดเพื่อที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นลดค่าใช้จ่ายลง อันนี้ก็เป็นคร่าวๆของพลังงานนะคะทีนี้เราจะยกตัวอย่างให้เห็นพลังงานที่เราคุ้นเคยกันดีมากก็จะมีพลังงานน้ำพลังงานลมพลังงานแสงสว่าง นะคะแล้วก็ยังจะมีพลังงานไฟฟ้าพวกคลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าอันนี้ก็ถือเป็นพลังงานนะคะ ทีนี้เมื่อเราพูดถึงพลังงานแล้วเนี่ยมันมีพลังงานลมพลังงานน้ำพลังงานไฟ เมื่อพลังงานพวกนี้ค่ะมาหล่อหลอมรวมกันเนี่ยเราก็จะรู้ว่า มันก็จะได้ขึ้นมาเป็นรูปแบบของแต่ละแบบนะคะเช่นโอเค ต้นไม้เราปลูกอยู่เราเอาพลังงานดินมาปลูกเลี้ยงดูรากเรารดน้ำเอาพลังงานน้ำมารดน้ำต้นไม้เกิดการเจริญเติบโต นี่ก็คือการที่เอาพลังงานมาหล่อหลอมรวมกันนะคะซึ่ง คราวหน้าเราจะมาพูดถึง พวกพลังงานพวกนี้เราเอามาใช้มันก็คือถูกหล่อหลอมสร้างขึ้นมาเป็น Five Elements นะคะ ก็คือเป็น Physical Body ซึ่งมีอะไรบ้าง ก็ Five Elements ก็จะมีในทางฮวงจุ้ยก็จะมีดินน้ำลม ไฟนะคะ แล้วก็อากาศเราไม่นับนะคะ อากาศเราจะนับเป็น เราจะไม่มีอยู่ในแง่ของเฝงชุย เราจะเอามาใช้ก็คือ metal นะคะ ก็คือ Five Element ในทางเฝงชุยก็จะมีดินน้ำลม ไฟแล้วก็ metal ซึ่งก็คือธาตุโลหะ ถ้าคุณยกตัวอย่าง ถ้าคุณเป็นต้นไม้ ถ้าคุณเป็นธาตุไม้ ธาตุอะไรที่ส่งเสริมคุณ มันก็คือธาตุน้ำ ถูกไหมคะ ธาตุน้ำจะส่งเสริมธาตุไม้ แล้วธาตุไม้ส่งเสริมอะไร ธาตุไม้ก็จะส่งเสริมอะไร อันนี้เดี๋ยวเราให้ไปหาคำตอบกันนะคะ เราจะกลับมาพูดลงรายละเอียด วันนี้เรายกตัวอย่างเฉยๆว่า เมื่อคุณรู้ว่าคุณเป็นคนธาตุไหนนะคะ ใน Five Elements เนี่ย แล้วคุณเลือกใช้ธาตุที่จะมาเสริมความแข็งแกร่งให้ธาตุประจำตัวคุณเนี่ย มันก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมี power มี energy ในการทำงาน ทีนี้เราจะมาพูดกันเรื่องพลังงานชี่ต่อ พลังงานชี่เนี่ย หรือ life force เนี่ย ในทาง Chinese medicine เนี่ย เราเชื่อว่า life force เนี่ย มันอยู่ที่ไตของเรานะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยง่าย เพลียง่าย นั่นหมายความว่า life force คุณน้อย หมายความว่าไตคุณอาจจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปโฟกัสที่การบำรุงรักษาไตนะ ในแง่ของเฝงชุยพลังงานชี่เนี่ยที่อยู่ในบ้าน มันก็คือพลังงานที่หมุนเวียนอยู่ในบ้าน คือจุดใจกลางของบ้านนะคะ พลังงานที่ไหลเวียนอยู่ในบ้านเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้เกิดพลังงานหมุนเวียน ยิ่งภาพพลังงานในบ้านลมและน้ำหมุนเวียนได้มากเท่าไหร่เนี่ย คนที่อยู่ในบ้านก็จะรู้สึกสดชื่น รู้สึกสบาย เมื่อรู้สึกสบายปุ๊บอารมณ์ดี อารมณ์ดีเราก็จะมีแรงในการทำงานนะคะ ทีนี้เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาพูดกันต่อเรื่องของ Five Elements นะคะ ว่าอะไรส่งเสริมอะไร อะไรเป็นอะไรมันหักล้างกับอะไร และอะไรเป็นปฏิปักษ์กับอะไร แต่ว่าวันนี้นะคะ Modern Mu ต้องขอลาไปก่อนนะคะ และเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า อยากจะแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปของ Modern Mu มีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ด้วยรักจาก Modern Mu นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ